สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยอีกแล้วครับ วันนี้เรามานำเสนอ รถไฟ Hitachi 8FA 36C หรือว่า Hitachi 8FA 36C หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ HID ที่ย่อมาจาก Hitachi Dynamic Brake Hitachi Dynamic Brake ก็คือหมายถึง รถจักรที่สามารถใช้การเบรกแบบ Dynamic หรือก็คือการลดความเร็วด้วยการใช้ ตัวต้านทานไฟฟ้าจากมอเตอร์ขับเคลื่อนได้ HID ก็เป็นชื่อรุ่น ที่การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ตั้งขึ้น ก็ส่วนมาก จะเรียกกันสั้นๆตามชื่อยี่ห้อนะว่า Hitachi ผู้สร้างก็คือ บริษัท Hitachi มหาชนจำกัด ที่โรงงานมิโตะเวิร์ก ประเทศญี่ปุ่น คันนี้ สเปคนี้นะฮะราคาที่ 75,59,743 บาท เริ่มใช้งานเมื่อปีพ.ศ. 2536 มีจำนวนคันทั้งหมด 22 คัน ตั้งแต่หมายเลข 4501 ถึง 4522 ซึ่ง ในช่องของ Take Photo นี่ก็ นำมาเล่าหลายคันแล้วนะ ประวัติก็คล้ายๆกัน แต่ว่ามันคนละเลขคนละรุ่นก็เจอแล้วก็มาเล่าให้กันฟังใหม่ ใช้งานในประเทศไทยก็โดยการรถไฟแห่งประเทศไทย นำเข้ามาใช้ มีอยู่ที่เดียวที่ใช้อยู่ ในรุ่นนี้ก็จะมีรถที่ตัดบัญชีออกไป คือรถหมายเลข 4502 ซึ่งเกิดอุบัติเหตุ ชนกับขบวนรถสินค้าน้ำมัน ขบวนที่ 541 วิ่งมาบตาพุด และอุบลราชธานี ขบวนรถสินค้าข้าวสารที่ 540 บ้านเกาะแหลมฉบังในเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2549 ที่สถานีรถไฟมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี และ จากการ สืบค้นข้อมูล พบว่า รถคันหมายเลข 4505 คันนี้นะครับ เคยเป็นรถจักร ในพระราชพิธีเปิดเส้นทางรถไฟ สายหนองคายท่านาแล้ง แต่ข้อมูลจาก เว็บดังกล่าวนั้นไม่ได้ระบุ วันเวลาสถานที่ไว้ ก็คงเอามาเล่ากล่าวให้ฟัง เพียง เท่านี้เดี๋ยวจะได้แนบ ที่มาที่ไปอยู่ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับเจ้า 4505 คันนี้ก็ วิ่ง เป็นขบวนต่อท้าย รถเปล่า ซึ่งหัวขบวนที่ลากอยู่ก็จะเป็นรถ 4501 เจ้า 4501 ก็ลาก ไปที่ ลงคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เราก็จะได้เห็นว่าเขาสองคันก็ลากกันไปลากกันมา ขากลับก็คงจะลากกลับด้วย จะสำหรับเจ้า 4505 นี้ แล้วสำหรับวันนี้ Take Photo ก็ขอจบ การเล่าเรื่อง รถไฟเพียงเท่านี้ คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่ รับชมรับฟัง ด้วยดีเสมอมาสำหรับผู้ชมที่ให้การติดตามก็ขอขอบคุณ ทุกคนเลยครับ ที่มารับชมทั้งหมดเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดถูกใจ กดกระดิ่ง ติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ผม Take Photo ถ่ายไปเรื่อยขอขอบคุณครับผม สวัสดีครับ